สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตช่องนิดนึงครับผม หลังจากช่องนี้ก็ไม่ได้ลงอะไรมา 2-3 เดือนนะผมไม่ได้ลงอะไรมานานแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะ ว่าเปิดช่องแล้วทำไมไม่เอาอะไรมาลงเลยเดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไก่หนุ่ม สวยๆมาลงแบ่งตัวหนึ่งครับผมเนี่ยตัวสีดูเนี่ย ไก่หนุ่มครับผมอายุ 7-8 เดือน 8 เดือนแล้วแหละครับผม8 เดือนแล้วก็เป็น สายพันธุ์ก๋อยเชิงครับผมเต็มร่างก็น่าจะไม่เกิน2.5 กิโล 2.6 กิโลครับผมเนี่ย แล้วก็สวยครับผมสีสวยเป็นก๋อยเชิงครับผมแต่ว่าสีนี่เหมือนพม่าเลยแต่เนี้ย ก็เอามาเปิดแบ่งเพื่อนๆ FC กันอัปเดตช่องนิดนึงครับผม อัปเดตช่องเพราะว่านานแล้วไม่ได้ลงเนี่ยตัวนี้ก็แบ่งอยู่ที่ เท่าไหร่ดีเอา 1,000 บาทไม่รวมส่งครับผม 1,000 บาทไม่รวมส่ง ตัวนี้ครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างครับผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างคลิป คนไหนสนใจก็ โทรมาสอบถามได้ หนุ่มๆครับผม8 เดือน เพราะว่าช่องผมผมทำไว้หลายช่องบางช่องปิวผมก็จะมาทำอีกช่องหนึ่ง นี่ผมก็เปิดสำรองไว้ก็เอามาแบ่ง เพื่ออัปเดตช่องกันนิดนึงครับผมแบ่งถูกๆเลย นี่ครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผม สีกดดูๆครับผมสีกดออกดูๆเป็นก๋อยเชิงครับผมก๋อยเชิง สวยครับผมรอเลยตัวนี้ก็ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ